ตกลงลูกจะลบไลน์นั่นไหม
แม่รู้เรื่องของพิงกับคุณลือจากละตีใช่ไหมคะ
เปล่าลูก ละตีไม่ได้เล่าให้แม่ฟัง แต่แม่ขอร้องละตี เพราะว่าแม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ลูกจะเล่าให้แม่ฟัง
แม่คะ แม่ พิงขอโทษนะคะ พิงตั้งใจว่าจะรอให้เรื่องทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วพิงค่อยบอกแม่ พิงไม่อยากให้แม่เป็นห่วง
พิง พิงเป็นลูกของแม่นะ แม่ไม่ห่วงลูกแล้วแม่จะไปห่วงใครอะฮะ ลูกจ๋าฟังแม่ก่อน ไม่ต้องขอโทษแม่ เรื่องบางเรื่อง ลูกต้องเจอด้วยตนเองลูกถึงจะเข้าใจ แต่ลูกเชื่อแม่สิ วันนี้เราอาจจะเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ แต่เวลามันผ่านไป ลูกหันกลับมามอง ลูกจะรู้ว่าปัญหาเนี้ยมันแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง มันเป็นแค่ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านเข้ามา ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ไม่ได้ทำให้เราตายลูก แม่เคยบอกลูกแล้วไง ว่าความรักคนอื่นจะเป็นยังไงแม่ไม่รู้ แต่ความรักที่แม่มีให้ลูก เหมือนเดิมทุกอย่างลูก
แม่
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉั ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่